สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พ่อบ้านเกมเมอร์ Channel นะฮะ ก็คลิปนี้จะมาเล่น สองวี สอง กับน้องออยคนเดิมครับผม เอ่อ มันจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยแล้วกัน อ่า ก็คลิปนี้น้องเขาก็ยังไม่มีไมค์อยู่ดีนะท่านผู้ชม ผมก็รอเขาซื้อไมค์มา มันจะได้คุยกันง่ายๆ เอ่อ เวลาเล่น สองสอง ผมว่ามันจำเป็นนะ มัน มัน มันไม่มีมันก็เล่นได้ครับ แต่ว่าถ้ามันมีมันจะ มันจะสามารถสื่อสารกันได้โอเคมากขึ้น อะไรประมาณนั้นครับ แต่ว่าก็ผมกับน้องในแนวทางเหมือนกันก็คือ เปิดโหม่งเหมือนกัน ก็เข้าใจกันแหละ เข้าใจจังหวะกัน อืม ประมาณนั้น เอ่อ เดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวก่อน แอล บี นี่ผมจะเอาใครดีวะอืม ใช้ใครดีอ่ะ ใช้เจอราร์ดดีกว่ามั้ง หรือกัมเบียโซ อ่ะ ใช้เอสบันกัมเบียโซครับ แกเรตเบล เฮ้ย ผมใช้แกเรตเบลได้นี่ เอามายืนเป็นนี่ครับ แล้วก็ อาร์ ดับเบิลยู เนี่ย หาก่อน อีกห้าวินาทีเท่านั้น ใช้ใครดีวะ ไม่ทันนะ เปลี่ยน เปลี่ยนตัวไม่ทัน เดี๋ยวต้อง เดี๋ยวต้องไปสต็อปในเกม เดี๋ยวไปพอสเอาในเกม โอเค มา อ่ะ เห็นเขาบอกว่าให้ผมปรับมุมกล้องให้เป็นแบบ เอฟ สี่ ผมเข้าใจว่าผมปรับมุมกล้องเป็น เอฟ สี่ แล้วนะ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนตัวแป๊บหนึ่งครับท่านพี่น้อง เพราะว่ากัมเบียโซจะมาเป็นปีกขวานี่มันไม่ใช่ฮะ ต้องใช้ลุยคอสตาครับ แล้วก็ อาร์ เอ เอ็ม อย่างนี้ได้ไหม ไม่ดีเหมือนเดิมอะแกเรตเบลแล้วกันอะ แล้วก็ อ่ะโอเค อย่างนี้โอเคละ มา โอเค น้องออยเคลียร์เลยจ้ะ อยู่ไหมเนี่ย อ้าว ผมเป็นคนเคลียร์เหรอเมื่อกี้ <laughs> มีความมึนนะเฮ้ย วิ่งออกนอกสนามไปแล้ว <laughs> หลับปะเนี่ย <laughs> แล้วก็ไม่ได้มองครับ ใครนะวิ่งมาสูงจัง เอ้ยเรียบร้อยไหมไม่โดนครับ ยังดีฮะเซฟได้ครับ เกือบไปแล้วฮะพ่อบ้านกับน้องออยนะฮะสมอลลิงโมงไม่ถึงครับรอบนี้ โมงเคลียร์ไปครับโอ้ยเกือบอีกแล้วโดนเตะมุมอีกแล้วฮะสมอลลิง โอ้โหโดนจนได้ครับ เมอร์เตอร์ซักเกอร์ฮะไม่เป็นไรครับ เรายังไหวอยู่ มา เอ่อ ผมสังเกตว่าฝั่งขวาเขาเนี่ย หลายตัวเหลือเกิน ทำไมถึงเป็นสมอลลิงวิ่งมาตรงนี้เนี่ย อ่ะคืนไปก่อน เนี่ยแปลกแล้ว ถ้าโยนไปตรงนั้นก็รุยคอสตาไม่ได้ฮะแพทริกเวียร่าแบบมาอย่างไวเลย ทำไมผมทำอีท่านั้น ไปครับ กาก้าโยนมาเลยแล้วก็ ไม่ได้ฮะปีเตอร์คราวโมงอย่างนี้ตลอดจริงๆนะ มา กัมเบียโซ กาชูเบียก เฮ้ย เฮ้ยอย่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนั้น แน่นครับแน่น อ่ะเดรอสซี่ จ่ายไปไกลๆก่อน นี่ครับสมอลลิงฮะสมอลลิงจริงๆต้องเล่นอย่างนี้ครับ โอ้โหยิงไกลเลยเหรอ อ่ะ มาครับมา อ๋อขอโทษขอโทษจ่ายซะ นี่ใครครับนี่เดรอสซี่ฮะนี่เดรอสซี่ น้องมีความเบลออยู่แน่เลย ง่วงนอนหรือเปล่าเนี่ย มา เอา เฮ้ยทำไมผมไม่จ่ายบอล อ่ะโอเคเข้าบอลละ กระชากยาวๆครับกระชากยาวๆกระชากยาวๆฮะ แล้วก็โยนไปครับไม่ได้โยนครับไม่น่าเลย อ่ะจ่ายไป แล้วทำไมผมจ่ายบอลอย่างนี้ โอ้ย เกือบโดนครับ โอเคครับจบครึ่งแรกไปฮะโดนนำไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับโดนนำไปลูกเอ้ยโดนนำไปลูกหนึ่ง สวยงามมากแทงมาอย่างนี้สวยจริงๆยกมาเลยแล้วกัน ไม่ได้โมงฮะ สงสัย เกมนี้ไม่ได้โมงจริงครับ ซิลโบติชครับซิลโบติช ขวาโล่งอะ โอ้โหมาอย่างนี้ เกือบครับเกือบโดนอีกลูกฮะ เกือบโดนจริงๆครับ จะเสียประตูจากลูกเตะมุมอีกหรือเปล่า มา เดรอสซี่ฮะเยี่ยมครับ อ่ะ จ่ายไปง่ายๆก่อนครับ ตอตตี้ไม่ล้ำนะจังหวะนี้ วิ่งขึ้นมาไหม พี่ก็เข้าใจว่าน้องจะวิ่งขึ้นมานะ <laughs> พี่ก็เลยยึกยักยึกยักเมื่อกี้ เอา so sorry อีกแล้ว สมอลลิง สมอลลิงตัดบอลได้ครับแต่ว่าบอลออกไปฮะ สวยงามมาก สวยงามอีกแล้วครับ มันไปเลยไม่ได้น้อง โอ้ยขอโทษมันล้ำหน้า จะได้ประตูคืนหรือไม่ต้องรีบแล้วฮะ ต้องรีบแล้วต้องรีบแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ทำไมเคลียร์บอลท่านั้น อ่ะใครโชเวียก ไปครับ โอเค แล้วก็ไม่ได้โมงครับ หลังเขาแน่นน่ะ ต้องส่งยิงกันแล้วแหละน้องเอ้ย ไปครับจังหวะนี้เออ แล้วก็ได้โมงฮะเรียบร้อยครับเปิดโหม่งโกงสุดๆฮะ นี่ฮะลังกาเกลียวผมผมจำได้แล้ว นั่นไงนั่นไงลังกาลังกาเหมือนกัน <laughs> โอเค มันเป็นเกมที่ตึงมากเกมนี้ ต้องรีบเอาคืน ไม่ใช่ดิต้องรีบออกนำแล้วครับ มันจะหมดเวลา มาแล้ว อ่ะฝากอีกทีก่อน โยนมาเลย ก่อนจะล้ำหน้าเร็วๆล้ำหน้า เออ ก็ เหมือนยังไม่เข้าร่องไม่เข้ารอยยังไง <laughs> เอาปะโล่งแล้วไปเองเลย เดี๋ยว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  อ่ะโอเคครับจบ อ่าครึ่งหลังไปจบเก้าสิบนาทีครับมาต่อกันที่ Extra Time นะฮะ อ่ะคือหลังยาวๆก่อน แล้วก็เดี๋ยวหาตัววิ่ง สวยครับจังหวะนี้สวย โยนเลยแล้วกันติด พี่ก็โยนแบบโง่ๆเกินไปเนาะ เดี๋ยวพี่จะให้น้องเป็นคนเปิดดีกว่า โอ้โหตัวตัวนั้นโล่งอะ ไม่ได้หรอก อ่ะ คอสตาว่างแล้ว สวยงามมากจ่ายมาจังหวะนี้ โยนเลยครับโยนติดอีกแล้ว มันก็แปลกอีกแล้วทำไมผม อ่ะ <laughs> เอะอะจะโยนอย่างเดียวเลย ทางนี้น้องทางนี้ อ่ะสงสัยเขาพอสเปลี่ยนตัวนะ ผมจะเปลี่ยนตัวดีไหม เอ่อ เอ่อเกมนี้เนี่ยเปิดโหม่งไม่ได้จริงๆอ่ะเพราะว่า กองหลังเขายืนกันดีจริง อ่ะมาแล้วมาแล้ว โอ้โหแล้วมาอย่างนี้ ไอ้ขวาโล่งด้วย ใจเย็นน้องใจเย็นน้อง อ่าดักบอลดีเว้ย โอเคครับจบ Extra Time ครึ่งแรกไปแล้วมาต่อกันที่ครึ่งหลังนะฮะ เขาเปลี่ยนตัวจริงๆครับผมผมควรจะเปลี่ยนตัวไหม แต่ว่านักเตะผมก็มันไม่มีใครหมดหลอดอะ ยังไม่เปลี่ยนแล้วกันเล่นไปอย่างนี้แหละ อ่ะโมงเคลียร์ไว้ครับ จ่ายไปอย่างนั้น ฝากอีกทีก่อนก็ได้นะความจริงอ่ะ โอเคครับสวยงามผมตักละ ไปน้องไป ก็เข้าใจว่าจะล็อกมายิงเลยนะเมื่อกี้ เอาผมพลาดอีกแล้วครับกัมเบียโซผมพลาดอีกแล้ว ซิลโบติช วิ่งแซะ ซิลโบติชเล่นดีจริง แล้วก็ทำไมผมถึงจ่ายอย่างนั้นวะ ซิลโบติชอีกแล้วครับโอ้ยแซะดีวะ โอ้โห โดนครับ จะยังไงฮะ ติดครับติด มาแล้วครับอ่ะโอเค จบ extra time ไปนะครับสงสัยต้องต่อกันด้วยยิงจุดโทษ อันนี้ผมเป็นคนยิงปีเตอร์คราว ผมเป็นคนบังคับ ยิงนะฮะผมจะยิงไปมุมเดิมที่ผมถนัด อ๋อเกือบครับเกือบโดนปัด ต่อไปน้องออยเป็นคนจับประตูครับโอ้โห สวยงามสวยงาม แล้วก็ ใครเป็นคนยิง ผมเหรอ ไม่ใช่ดิ <laughs> ยิงไม่เข้าแฮะ มารอบนี้ผมเป็นคนจับประตูนะ ยกไปขวาครับยกไปขวาฮะไม่ได้ครับผิดทาง ไคโชเวียกผมจะยิงไปมุมเดิมฮะ มุมเดิมครับนี่ฮะยิงสุดโหดฮะ มา ครั้งนี้น้องออยจับประตูนะครับผม <laughs> เออ ครั้งนี้น้องออยเป็นคนยิงฮะ อือหือ นี่มันแสกหน้ากันชัดๆอันนี้ผมจับประตูนะผมไปทางไหนโอ้ยไม่ถูกไม่ถูกทางสักทีเลยอะ ผมจะยิง ทางเดิม นี่นะ ยิงทางเดิมเนี่ยได้ตลอด พี่ฝากความหวังไว้กับน้องเลยนะ ถ้าน้องเซฟลูกนี้ได้ก็ ไม่นิดเดียว อ่ะยิงต่อเลยครับ ว่ายังไง ว่ายังไงโอ้โหเกือบ เกือบจริงๆอ่ะ ผู้รักษาประตูเขาพุ่งไปถูกทางอะนะมาทีนี้ ผมละผมจะไปขวาละ ผิดทุกทีเลยฮะ ผมจะยิงขวาครับรอบนี้ อ่ะโอเค พี่ต้องฝากความหวังไว้กับน้องออยอีกครั้งหนึ่ง ออยว่าไง อือหือนิดเดียวนิดเดียวเอาใหม่เอาใหม่ยิงยิงให้เข้าละทีเนี้ย โอ้ว่ากันยาวครับเกมนี้ว่ากันยาวฮะ ต่อไปจะเป็นผมละ ผมจะเป็น Man of the Match ของเกมนี้ได้หรือไม่ ไม่โยกไม่อะไรทั้งสิ้นละ อะไรวะ บุฟฟอนปัดสักหน่อยก็ได้ โอ้โหแล้วผมใช้สมอลลิงยิง ทางนี้ฮะทางนี้ฮะ เกือบไปครับ โอเค จุดโทษยิงกันทีมละแปดลูกนะ ว่าไง โอ้ยความรู้สึกช้าไปเปล่า เอาต่อต่อต่อ ผมว่าน้องเขายิงขวารอบเนี้ย โอ้ยิงตรงเลยเหรอ สุดยอดฮะ มา พี่จะโดดขวาอีกสักทีหนึ่ง โดดทำไมวันนี้ เอาไงดีครับผม บุฟฟอน บุฟฟอนยิงซ้าย โอ้ยยังเข้าอยู่ครับ เมื่อกี้น้องพิมพ์บอกว่าเอาถึงเช้าเลยค่ะ เอาเอาดีๆออย โอ้โหสวยงามมากชนะแล้ว ชนะแล้วชนะแล้ว จี จี ครับ จี จี อ่า โอเคครับ ก็ คลิปนี้เดี๋ยวผมคงต้องจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับก็จะก็ยังจะเป็น สอง วี สอง อยู่เหมือนเดิมฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ พ่อบ้านเกมเมอร์และน้องออย ขอลาไปก่อนครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ